สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน สนับสนุนโดยอวตาร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ เปัรี้ยวปากมาแล้ว
บเปรี้ยวปากมาแล้
โอ้โห
ว
บรรยากาศตอนนี้คึกคักมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราสองคนอยู่ในงานกาชาด 2567 ที่สวนลุมพินีนะคะ งานที่หลายๆคนตั้งตารอคอย เพราะ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวค่ะ
และปีนี้นะครับมาภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพรครับซุ้มต่างๆนี่ผมบอกเลยว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่และยังรวมร้านอร่อยจากสภากาชาดไทยและสตรีทฟู้ดนะครับเด็ดๆกว่า 100 ร้านค้าเลย
และในงานนะคะมีกิจกรรมแน่นตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มไปลุยกันเลยค่ะ นี
นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธของกองทัพอากาศนะครับซึ่งเป็นบูธไฮไลท์เลยเพราะว่ามีเครื่องบินจำลอง
่ ค่ะ
F5E ด้วย
ค่ะ
คนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก
เท่มาก ๆ แล้วตอนนี้นะคะ ผู้ใหญ่รอเราอยู่ทางด้านในแล้วค่ะ
ไปครับไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
โอ้หนุ่มหล่อสาวสวย
ครับอ๋อ
ับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับตัวแทนนะคะ
ยินดีครับครับ
ที่จะมาบอกรายละเอียดของบูธกองทัพอากาศนะคะ
ครับ
ครับ
พลอากาศเอกชัยนาทผลกิจค่ะ รองผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะ
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับนาวาอากาศเอกวีรชนนรานุชนะครับรองโฆษกกองทัพอากาศนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่
แต่ครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ
ครับยินดีครับ
ขออนุญาตถามถึงธีมการจัดงานของกองทัพอากาศในปีนี้เลยค่ะ
ธีมของเราคือทหารพระราชาขับนกยักษ์จากฟากฟ้าเพื่อประชาทั้งแผ่นดิน
โอ้
เป็นไงเท่ไหม
เท่มากไม่แล้วรวมถึงการจัดคือเท่มากเลยนะคะ
เท่ครับ ครับ
เหมือนตอนนี้เหมือนอยู่บนรันเวย์เลย
ใช่ใช่
โอ้ครับมี
อ่ะ
ที่ต้อง
ทั้งเครื่องบินมีทั้งรันเวย์เหมือน
โอ้
ก็
อยู่ในกองทัพจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
เราจำลองกองทัพอากาศมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ครับ
นะครับพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเปรียบเสมือนอยู่ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็สิ่งที่เราจะได้เห็นก็เกี่ยวกับของกองทัพอากาศเองทั้ง3ส่วนนั้นอุทยานการบินพระบิดากองทัพอากาศแล้วก็บุพการี
ค่ะ
กองทัพอากาศครับ
นอกจากรันเวย์แล้วยังมีจุดไหนอีกครับที่เป็นไฮไลท์ของบูธของเรา
พี่ต้องบอกว่ามาที่ร้านกองทัพอากาศสิ่งที่ไม่ควรพลาดคืออันนี้เลยครับเครื่องบิน
อ
ครับ
EC75 ขออนุญาตไป
า
อ๋อ
ใกล้ๆ
ขออนุญาตไปดู
ได้ครับไปเลยไปด้วยกันเลยครับ
นะครับนะ
อุ๊ย
ครับ
เราเคยเป็นเครื่องบินที่การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่เชียงราย
โทษ ครับ
อ
อ๋อ
โดยการลำเลียงสิ่งของพระราชทาน
า
ครับ
ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่สามารถ ช่วยเหลือแม้กระทั่งผู้ป่วยที่ต้องการการเคลื่อนย้ายจากโรงพยาบาลต้นทางไปโรงพยาบาลปลายทางที่มี
อืม ครับ
ขีดความสามารถในการรักษาดีกว่า
ค่ะ
ครับจนกระทั่งปลอดภัย
แล้วก็ที่อยู่บนแผนที่ประเทศไทยเนี่ยคือเราต้องการจะสื่อสารให้รู้ว่ากองทัพอากาศดูแลคนไทยทั้งประเทศ
อา
จุดต่อไปที่สำคัญที่จะต้องมาถ่ายภาพกันนะ
ครับ ด้านหน้าเลย
คือแลนด์มาร์คที่สำคัญ
ไปชมใกล้ๆไหม
อ๋อ
ได้
ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ
ครับ
ค่ะไปค่ะ
จะระวัง
คือเป็นเครื่องบิน F5 นะ F5E นะครับของกองทัพอากาศ
อ๋อ ครับ
ที่มีความสำคัญก็คือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงทำการบินกับเครื่องบินกองทัพอากาศ
อืม
จริงๆพระองค์เนี่ยทำการบินได้เครื่องบินหลายแบบ
ครับ
หนึ่งในนั้นคือเครื่องบินขับไล่คือบิน F5E
อ๋อ
นะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับนาวาอากาศเอกสุเวชวงศ์คำช้างนะครับซึ่งเป็นเจ้าของคอนเซปต์นี้เลยการออกแบบครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดีไซน์ให้เหมือนเราอยู่ในกองทัพอากาศอย่างงี้ใช่
อ๋อครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเนี่ยเหมือนกับเราเดินเข้ามาผ่านซุ้มประตูกองทัพอากาศเข้ามาในจุดที่เรียกว่า
ไหมคะ
airside นั่นคือสนามบิน
ครับ อ๋อครับ
พื้นที่คือกองบิน 6
ครับ
ทางด้านซ้ายที่เราเห็นเนี่ยเราก็
ครับ
เหมือนจำลองว่าเอ๊ะพอสนามบินก็ต้องมีหอบังคับการบิน
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเหมือนจำลองมาจากของจริงจริงๆ
ครับและไฮไลท์ที่อันหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดค่ำคืนวันนี้นะครับในทุกคืนก็คือเรื่องของการแสดงดนตรีจากวง
อ่
อ่า
ดุริยางค์ของกองทัพอากาศนะครับ
า ค่ะ
อ๋อมีการแสดงด้วย
ที่จะมีนักดนตรีมาขับกล่อมดนตรีพร้อมชิมอาหารอร่อยจากกรมพลาธิการทหารอากาศทุกค่ำคืน
ครับ
ทุกคืน
ค่ะ
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดพูดถึงกิจกรรมที่ผู้หญิงชื่นชอบมากเลยค่ะ การช้อปปิ้งการสอยดาวมีไหมคะ
ครับ
ในส่วนของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศจำหน่ายสินค้าที่ไม่ใช่ราคาที่สูงๆแต่ว่า
ค่ะ
เป็นสินค้าที่เหมาะกับการจับจ่ายใช้สอย
อืม
ราคาจับต้องได้
นะครับ
อ่า
ราคาจับต้องได้
อันนี้คือแบบว่ากิจกรรมโปรดปรานของจอยคือการสอยดาว
ครับ
มาเพื่อสิ่งนี้โดย
ครับ
มา
เฉพาะ
มาเพื่อ
เพื่อสิ่ง
ใช่ครับ
สิ่งนี้
นี้เพราะฉะนั้นขออนุญาตไปแบบว่า
ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับ
สอยดาวสักนิดนึงนะค
ยินดีครับขอให้โชคดีทั้งสอ
ยินดีครับ
ะ
งท่าน
ครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับพี่เต๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับครับครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
นี่ค่ะมาที่ร้านสมาคมแม่บ้านทหารอากาศตอนนี้จะบอกว่าพร้อมช้อปปิ้งมากค่ะคุณเต๋อ
โอ้ ผมเชื่อคุณมากๆครับ
<laughs> สวัสดีค่
ฮะสวัสดีครับสวั
สวัสดีค่
ะ
สดีครับ
ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับสู่
ยินดีต้อนรับนะค
ครับ
ร้านค้าสมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่ะ
ะค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับนาวาอากาศเอกหญิงเมตตาผลกิจนะครับ
ะ ค่ะและคุณอภิสดาคันธานะคะอุปนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่
สวัสดี
ค่ะสวัส
ะ
ครับสวัสดี
ดีค่ะ
ค่ะของช้อปปิ้งเยอะมากถูกใจมากเลยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
เริ่มจาก
เริ่มจากตรงบริเวณนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ
อ่
นะคะ
ตรงนี้
า
นี่สมาคมของคนหูหนวกนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นการสนับสนุนสินค้าของน้องๆเขานะคะได้
ครับ
ค่ะ
ผลิตสินค้านี้ออกมานะคะนะช่วยเหลือน้องๆเขาไปนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนบุญต่อบุญนะคะ
บุญต่อบุญ
ค่ะ
เราช่วยสนับสนุนมูลนิธิคนหูหนวก
นะคะ ได้ช่วยคนหูหนวกค่ะเป็นกระเป๋า
ซึ่งแบบสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูสิแบบลาย
ครับ
ค่ะ
ต่างๆน่ารักมากเลย
มีหลาย
เรามีคอนเซปต์ด้วยนะคะอย่างที่แจ้งเรียนว่าเรานำบุญไปต่อบุญค่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งจ่ายเพื่อหลายรอยยิ้ม
จ่ายเพื่อหลายรอยยิ้มนะคะ
โอ้
ค่ะ
โอ้
ยน่ารักมากเลย
เออน่ารักน่ารัก
แต่ตอนนี้คือด้านหลังค่ะเสื้อผ้าแบบเยอะมาก
อุ้ย อันนี้คือ
อันนี้ก็
เครื่องของชาวเขา
ทางพี่ๆพวกเราก็ไปเลือกสรรสินค้าสวยๆมาจากชุมเผ่าต่างๆค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ทั้งเชียงใหม่เชียงรายส่วนมากเราจะมีกองบินเราอยู่ทั่วประเทศนะคะ
กองบิน
ค่ะ
ครับ
เราก็จะไปสนับสนุนสินค้าจากชาวบ้านหรือว่ามูลนิธิชุมชนอะไรอย่างที่ว่า
อืม
ค่ะ
นะคะเราคัดสรรแต่ของสวยๆงามๆมาคัดแล้ว
ครับ
ซึ่งแต่
คัดอีกค่ะ
แล้วจะเห็นผ้าถุงค่ะลาย
ผ้าถุง
ผ้า
สวยมาก
ผ้าลายอย่างเอาเรียนเชิญด้าน
ผ้าคือดีมาก
ผ้า
นี้เลย
นำมาเลยครับ
อะไรอย่าง
ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นของศิลปินท่านอาจารย์เศรษฐมันค่ะ
ขออนุญาต
ขอบคุณครับ
ของอาจารย์เศรษฐมานซึ่ง
ใช่
อ๋อ
บอกว่าปกติ
ค่ะของอาจารย์
ใช่
แล้วผ้าผืนหนึ่งก็คือราคาแบบ
เศรษฐมัน ราคา
ไม่
ค่ะไม่
สูงมาก
ธรรมดานะ
ธรรมดาใช่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผ้าใส่สบาย
ค่ะผ้า
ผ้าลื่น
คือแบบนิ่ม
จะนิ่มใส่สบายเลยค่ะ
ผ้าลื่นนุ่มมากเลยอะ
เหมาะเป็นของขวัญปีใหม่มากๆค่ะสำหรับผู้ใหญ่
ปีใหม่นอกจากผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานจริงๆก็ชอบอยากได้เนี้ยใช่ไหมคะทุกคนเห็นด้วยไหม
อะไรฮะ
ใช่
คะว่าเต๋อควรจะซื้อให้จอยสักชิ้นไหมอะคะ
จัดเลยค่ะ
โอ้ดีไหมคะ
จัดเลยค่ะคุณเต๋อ
เนี่ยน้องๆก็ใส่ทุกคนเลยนะคะ
นั่นน่ะสวยมาก
ครับ
ทุกคนใส่
เลยอะ
เดี๋ยวโทษนะครับทุกคนมีไลน์กรุ๊ปกันเหรอครับเนี่ย
เนี่ย ทุกคนมีใช่อ่ะ
ทำไมตอบกันมันเหมือนกันเด๊ะเลยอะ
นี่นะคะ
แล้วก็อีกมุมสินค้าที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
นี่ ครับ
เป็นสินค้าของที่เราผลิตเอง เราเรียกว่า AF ค่ะ เป็นสินค้าของ
ครับ
Air Force เอง
อืม
มีทั้งเสื้อยืดใส่เล่นเสื้อคอกลมที่ออกแบบเป็นรันเวย์นะคะ
ครับ ครับ
หรือใส่เป็นทางการ
นี่เป็นแบบแนวเสื้อโปโลก็มีนะ
ร่ม ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
เสื้อโปโลมีปกเนาะ
ใช่ ใส่ออกกำลังกายใส่เล่นกอล์ฟได้เลยค่ะ
คอกลม คอกลมก็มีนะคะ
เหมาะกับคุณมันเท่มากเลยอ่ะ
ให้พี่เต๋อลองทาบเลยค่ะ
เป็นแบบเสื้อยืดดูดิ
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นลายรันเวย์ค่ะ
ใช่ไหม ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณมนทิราพัฒนกุลนะครับเป็นนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ สัวัส
บ
ะ
ดีค่ะ
จุดที่จะรอคอยเลยค่ะ Top Gun Fortune นี่เราเล่นยังไงแล้วของรางวัลมีอะไรบ้างคะ
นี่ ครับ อัน
เกมเนี้ยนะคะเป็นเกมคล้ายๆเกมสอยดาว แต่เราไม่สอยดาวนะคะเราอยู่กับกองทัพอากาศ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเราจับเครื่องบินโดยที่มีเครื่องบินหลากหลายอย่าง
อืม อ๋อ มี
ค่ะ
และในเครื่องบินเนี่ยก็จะมีนี่ค่ะรันเวย์ของเรานะคะ
หลายลำ ครับ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
รันเวย์เครื่องบินก็ไปของเขาเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วเราก็จับได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์จับไปได้ไหมอะคะ
จับได้เลยค่ะรางวัล
คุณจอยจับเลย
อันนี้คือ
เนี้ยจะอยู่ในแต่ละเครื่องบิน จะมีรางวัล
ครับ
ซื้อคูปองซื้อคูปอง
ที่ต่างกัน
นี่เราซื้อคูปองมา
3ใบร้อยค่ะ
นี่คูปองก่อนคูปองคุณต้องมีคูปองก่อน
หนึ่งใบอุ้ยได้ใบเดียวเองเหรอ
ใช่
คุณยักยอกเหรอมันสั่งใบลอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผมได้แล้วลำหนึ่ง
นี
อันนี้ผมอันนี้เป็นลำ
คนละสีกันเลยค่ะ
่คือของรางวัล
ด้านหลังคือตัวสลากค่ะ
นี่ อ๋อเหรอครับของผมก่อนนะครับ
อุ้ย ไม่เป็นไรคะ
รางวัล นี่ครับอะไรครับ 3/14
รางวัลที่ 3/14ค่ะได้รางวัลใหญ่ด้วยนะคะคนหนึ่งใบค่ะ
จริงไหมเนี่ย
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่เดี๋ยวดูเลย หยิบจริงๆ
ของจอยอะคะ
ของคุณจอยได้ตัว A
ได้ตัว A
โอ
ตัว A เหมือนกั้น
เป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าใส่ของ
อ๋อนี่กระเป๋าโอ้โหผมได้แล้วนี่
อุ้ยใบใหญ่มากเลยอะ
เอาไปใช้ได้
เฮ้ย แล้วของจอยกับคุณมน
รางวัล A ค่ะ แล้วของเราอ่ะ
A สองท่านค่ะ
ครับ
มีของขวัญทุกรางวัลค่ะ
อ๋อโอ
ขอบคุณค่ะ
้
อุ้ยช้อปปิ้งชอบ
เฮ้ยคุณได้กระเป๋าเหมือนผมเลยผมก็ได้กระเป๋า
ช้อปปิ้ง bag
ทำไมได้ใบเล็กอ่ะคุณมนทิราก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ
อัน้นี้
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะ
อุ้ย
อ๋อ
และเราก็อุดหนุนมาจากบ้านเด็กพิเศษทุ่งสองห้องได้บุญสองต่อนะคะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ครับ
คือจับยังไงก็ได้รางวัล
จับยังไง
อ่ะ
แน่ๆค่ะอนุญาตให้พี่มนต์นะคะชวนทุกคนค่ะมาเที่ยวที่งานกาชาดค่ะ
ก็ได้รางวัลค่ะ ก็อากาศก็เริ่มจะเย็นสบายขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
บ้างแล้วนะคะในเดือนธันวาคม
ครับ
แวะมาทำบุญเล่นเกมสนุกสนาน มีอาหารอร่อยๆ และอย่าลืมแวะที่บูธสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ
ค่ะ
เล่นเกม Top Gun Fortune หรือแวะที่ร้านค้าสมาคมด้วยนะคะ
คือเดินทางมาก็ง่ายมากเลยขึ้น
อ๋อครับ ใช่ครับ
BTS มาก็ได้ใช่
ใช่
ครับ
ไหมคะลงที่ศาลาแดงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
MRT ก็คือลุมพินีเดิน
ใช่ค่ะสวนลุม
อ๋อ
มาถึงสวนลุมเลย
เลยค่ะ
ครับ
นะคะก็คือถึงเลยเดินทางสะดวกง่ายไม่ต้องขับรถมาเลย
โอ้
ใช่ค่ะ
ง่ายๆ
ที่สำคัญเลยคือเข้าฟรีด้วยนะครับผมก็แนะนำนะก็อยากจะให้แบบเราเตรียมถุงผ้ามาเองเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็งดใช้พลาสติกเนาะมันจะได้เป็นแบบรักโลกไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
เนาะอ๋อนะครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมนทิรานะคะ
อ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่
พี่มนต์คร
คะ ขอบัคุ
บ
ะ
ณค่
ขอบคุณ
โอ้ขอ
ะ
ครับ
แก้ตัวจับใหม่ได้ไหมคะขออีก100ค่ะ
สนับสนุนโดยปลากระป๋องสามแจ๋ว
นี่
ลุมพินีเชคนี่แหละค่ะเราอยู่กันที่ Allo House นะคะเป็นคาเฟ่น้องใหม่ใจกลางเมืองไว้ดีสุดๆค่ะ
ครับ โอ้ดีมากเลยครับโดยเฉพาะตรงมุมนี้นะครับเป็นมุมถือว่าเป็นมุมไฮไลท์เป็น signature ที่ร้านเขาเลยกำแพงสีเหลืองอ่อนแบบนี้นะครับมีโปสเตอร์เล็กๆแปะแปะแปะอยู่มีหน้าต่างมีกระถางต้นไม้คือคนชอบมาถ่ายรูปตรงนี้มาก
โอ้ย คือเป็นมุมที่แบบเหมาะกับการทำคอนเทนต์มากค่ะตรงนี้เออ
ครับ คือไม่ใช่แค่มุมนี้หรอกถ้าเป็นคุณนะผมว่าทุกที่คุณก็ทำคอนเทนต์หมดแต่ที่นี่ควรต้องทำมาก
ค่ะ อ่ะจัดไปสักหนึ่งค่ะตรงนี้คุณ
อ๋อก็คือผมให้ผม
จัดไปสักหนึ่ง
หนึ่งรูปพอ
100 รูป
โอ้โห
เผื่อเลือกเผื่อเลือก
ชอบที่ยิ้มแบบภูมิใจด้วยตัวเองถ่ายเป็นร้อยมา
เออ
โอ้คุณปิดประตูด้วยเฮ้ย
วิ เข้ามาข้างในก็คือแบบ feel บ้านเพื่อนจริงๆอ่ะ
โอ้ย เนาะอ้าวคุณออลลี่สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ับสวัสดีครับได้เจอ
ะ
ค่ะ
เจ้าบ้านแล้วนะครับขอชมก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้น่ารักมาก
อืม
ก็ตั้งใจที่จะสื่อให้มันเป็นเหมือนแบบ happy place ตามคอนเซปต์ของเราอะค่ะทางทีมตั้งใจคิดกันว่าให้เป็น
ครับ
happy place your comfort taste
อืม
อ
อย่างเงี้ย
อืมื
ม
เป็นบ้านที่จะให้คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้
ค่ะ
แล้วก็รสชาติอาหารก็จะเป็นแนว home cook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนทานที่บ้าน
อ๋อ
อ๋ออุ๊ยดีมากเลยและที่ผมตื่นเต้นมากๆเลยอย่างหนึ่งคือนี่มีเครื่องทำไอติมด้วย
ใช
อุ้ย
ไอติมโอ้โหดูดีมากเลยอ่ะ
่
น่าทานนะอยากชิมอ่ะ
ค่ะ ก็ เราทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะ
ค่ะ
ครับ
มาปั่นสดๆแบบนี้ให้ลูกค้าเห็นอย่างแบบถ้าช่วงไหนมันอร่อยหรือว่ามะม่วงเป็นหน้ามะม่วงแล้วก็มีรสมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้
อ๋อ
อันนี้คืออะไรเผือกเหรอคะ
เดี๋ยวให้ชิม อันนี้มันม่วง
มันม่วง
อ๋อมันม่วงไอ้ยพูดผิดมันม่วง
ใช่เราเอามันม่วง
มันม่วง
<laughs> เดี๋ยว
อ๋อโอ้ยโอ้ยผมขอชิมได้
เชิญพี่เต๋อชิม
มันม่วงแล้วอันเนี้
ไหมครับ
ได้
ยคะสีขาว
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นมะพร้าวค่ะก็จะเป็นทำจากน้ำมะพร้าว
อ่
โอ้ย
สดๆเนื้อมะพร้าวไปปั่นอะไรอย่างนี้เองเลยใช่
า อืมอร่อยอ่ะ
เฮ้ยมันม่วงอร่อยมากเลยอ่ะ
เนื้อมันเนียนมากเลยอ่ะ
ค่อนข้างเข้มข้น
โอ้ยอันนั้นคืออะไรครับที่ตักอยู่
อันนี้พิสตาชิโออันนั้นชาไทยค่ะ
โอ้ขอชาไทยโอ้ยชาไทยโอ้ตายแล้ว
อืมพิทาชิโอดีมาก
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
รู้เลยว่าใส่พิทาชิโอเยอะมากพอเป็นรสชาติแบบพิทาชิโอพิทาชิโอ
ใช่ใช่ ส่วนตัวเป็นคนชอบทานพิสตาชิโอมากแล้วก็
ใจชอบเหมือนกันเลย อยากจะลองชิมแบบของอาหารจานหลักแล้วค่ะว่าจะแบบเหมือนไปทานที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ครับ เออ
ใช่ใช่เราจริงๆเรามีอาหารหลากหลายมากๆนะคะ
ครับ
อืม
ครับ
ที่นี่แต่ว่าเมนูที่ค่อนข้างภูมิใจมากๆก็จะเป็น
ครับ
signature ของเราที่จะ
ครับ
เรียกว่า Scallion Chicken Capellini ซึ่งอันเนี้ยคือจะเป็นเหมือนเมนูฟิวชั่นพาสต้าที่จะเป็นสไตล์เซี่ยงไฮ้
อืม
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อันนี้
แอบรู้ว่าเป็นเมนูที่ใช้จีบกันใช่ไหมอ่ะ
อ๋อค่ะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
คุณเที่ยวไปรู้อะไรเยอะแยะ
นิดนึง
เออ
เฮ้ย
เห็นมาเขาก็เลยภูมิใจเป็นพิเศษเขาเป็นเมนูที่ทำให้เขาพบรักกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันยังไงนะ
ไม่แต่ก็มันหาทานยากมากๆในไทยด้วยค่ะ เป็นเมนู
ค่ะ
ครับ
สไตล์เซี่ยงไฮ้ก็คือภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเป็นซงโหยวก็คือเป็นน้ำมันต้นหอมต้องลอง
ครับ ต้องลองต้อง
ได้เอา
<laughs> ต้องลอง
ลองเนาะ
เมนูนี้เลยค่ะ
ซึ่งวันนี้เราสองคนจะได้ลองทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ก็พี่จอยพี่เต๋อมาแล้วก็จะให้ลองทุกอย่างไปเลย
เย
โอ้โห้
ขอบคุณค่ะ
โอ้เป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับโอ้วันนี้จัดเต็มทั้งของคาวทั้งไอติมแบบนี้วันนี้นะครับรายการของเราก็มีของมามอบให้ด้วยนะครับนี่ครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มี gift set ปลากระป๋องสามแจ่วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นไว้ให้กับทางร้านเพื่อสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆให้กับพวกเราด้วยนะครับ นี่ครับขอบคุณครับ อ่ะน้องอลี่ฝากร้านได้เลยครับ
ค่ะก็ฝาก Allo House ด้วยนะคะ ก็เป็นโฮมคาเฟ่เล็กๆ ที่เราตั้งใจทำกันมากๆ อยู่บนถนนสารสินใกล้สวนลุมพินีมากๆนะคะ เปิดทุกวันก็ใครวันว่างๆ อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบพาสต้าสไตล์แบบเซี่ยงไฮ้เนาะเขาก็จะเป็นแบบเส้นแบบ
ฮะ อุ๊ย
angel hair ที่มีแบบต้นหอมกับน้ำมันต้นหอมคือแอบชิมไปแล้ว
ครับ อืม ครับ
คือรสชาติจะแบบหวานๆเค็มๆอ่ะแล้วก็แบบไก่เหมือน
อืม
feel แบบไก่ย่างเนาะ
อืม
กับไข่ดาวกับแบบแตงกวาดองเพราะมันดีมากเลยอ่ะ
น่าลองมาก น่าลองชิมมากเลย
มันหอมแบบน้ำมันต้นหอมกับต้นหอมอ่ะแล้วพอเอาเส้นนะคะไปแบบหมุนในไข่แดงที่เยิ้มๆมันเพิ่มความมันเข้าไปอีกอ่ะ
ครับ อืม อืม คุณจานหลักของผมนะครับ
อืม
Alo Pork Collarbone นะครับก็จะเป็นสันคอหมูย่างแล้วก็เหมือนเป็นย่างซอสแบบสูตรพิเศษของที่ร้านเขา ส่วนข้าวนี่ก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วย
ได้ อืม
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ คือเขาย่างมากำลังดีมากมันหอมมากเลยอะโวคาโดโทสต์นะครับก็จะมี
อืม
มันจะมีไส้กรอกแล้วก็มีไข่ต้มมาด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่เด็ดของเขาคือเขาจะมีซอสเพสโต้ที่เป็น homemade
ค่ะ
ราดไปด้านบนอยู่ข้างใต้อะโวคาโดอีกทีนึง
ระหว่างคุณทานขอแนะนำอีกเมนูหนึ่งได้ไหมคะคือจะบอกว่า
โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้เนี่ยครับได้เลยครับ
แบบภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะเป็น
ต้องทานให้มัน
pink sauce เบคอนดีนค่ะเป็นเบคอนกับปลาซาดีนเป็นเบคอนดีน
อ๋อเบคอดีน
เบคอนดีนเชฟนะคะเขาบอกว่าเขาจะเอาปลากระป๋องสามแจ๋วค่ะไปเคี่ยวกับซอสมะเขือเทศนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ใส่ครีมลงไปนะคะที่จะเพิ่มความ
ครับ อืม อืม
creamy ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาไปปั่นนะคะแบบว่าให้เนื้อเนียนเลยหลังจากนั้นก็เคี่ยวต่อนะคะพอเคี่ยวได้ที่แล้วค่ะเขาก็จะไปผัดกับเส้นแล้วก็ top ด้วยแบบสาหร่ายแล้วก็เบคอนน
ครับ อืม อืม
ี่ อืม
อืม
คือจะบอกว่า pink sauce เขาอะค่ะคือแบบรสชาติอร่อยมากเลยเนาะคือจะมีความแบบเปรี้ยวๆ
อื ม อืม ครับ
creamy creamy จะบอกว่าซาดีนเขาอะนะคะแบบเนื้อแน่นมากขนาดปั่นจนละเอียดแล้วนะแต่กัดคำไหนก็เจอแล้วก็ชอบที่เขาแบบเอาเป็นชิ้นๆมา
ครับ
on top ด้วยอะ
อืม
มันแบบเต็มปากเต็มคำมาก
โอ้ยดีมากคือรสชาติมันแบบเป็นหวานอมเปรี้ยวอร่อยลงตัวมากเลยครับแล้วก็
อืม
texture ของเนื้อปลากระป๋องกับเบคอนที่มีความกรอบๆมันๆเค็มๆมันแบบโอ้โหเข้ากันดีมากอร่อยอร่อยทุกอย่างชอบหมดเลยอะ
อืม
ผมว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้ว
ยังไงคะ
คุณไปขอสูตรมาหน่อย
เอาตัวไหน
เอาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วคุณไล่มาเลยก็ได้จดไหมเอากระดาษดีกว่าไหม
ไม่สมองดีจำได้
เนาะ
<laughs>
สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
คั่วกลิ้งหมูสับร้อนๆเลยนะคะ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่คือตามเสียงมาเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ตามเสียงคุณมามีมาเลยอะกับรสแกง
โอ้โหนี่คุณจอยดู
ค่
ใต้
โอ้
ะ
จริงๆเราสองคนเคยไปถ่ายรายการแล้วนะคะเมื่อ
โห
5 ปีที่แล้วที่
ครับ
ใช่ค่ะใช่ตอนนั้นจะเป็นน้องสาวค่ะคุณชาชา
ร้าน ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยคือลูกค้าต้องรีบซื้อนิดนึงเพราะว่าเปิดแค่3 ชั่วโมงเองเหรอครับ
ใช่ค่ะร้านตรงนี้เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึง9โมงเช้าแค่นั้น 3ชั่วโมงค่ะ
ครับ
คือเรียกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานออฟฟิศแถวนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็จะซื้อช่วงเช้าไปทานเที่ยงได้
ใช่เขาซื้อใช่ไปทานที่ออฟฟิศข้างบนค่ะ
เมนูเด็ดที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดของที่นี่คืออะไรคะ
โอ้
ถ้าเมนูเด็ดเลยนะคะก็จะเป็นแกงเหลืองปลากระพงค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีแกงคั่วกระดูกหมู
อุ้ย
แล้วก็มีคั่วกลิ้งค่ะ
ครับ
มีใบเหลียง
เอาใบเหลียงต้องมีแล้วนะ
ใบเหลียงค่ะ
ขอทานที่นี่ได้ไหมคะคือปกติอาจจะไม่มีโต๊ะเนาะแต่วัน
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
ครับ
นี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องมามีแบบจัดมาให้เลยแล้วกันเนาะเต็ม
ได้เดี๋ยวจัดให้ค่
ได้วิ
ที่เนาะ
ะ
ขนมจีนได้ไหมอยากกินขนมจีนน้ำยาใต้
ได้ได้ได้ค่ะ
โอ้โหคุณ ยังไงคุณ เป็นไง
มันดีมาก
อืม
น้ำยาเขาแบบเผ็ดร้อนถึงเครื่องคือรู้เลยว่าใส่พริกไทยมาแน่นๆ
อืม
ขอแซ่บต่อกันที่คั่วกลิ้งเลยค่ะ
เอาเลย
นี่คุณดูที่
เขาบอกว่ามันถึงเครื่องมากๆครับคือเขาให้ความสำคัญกับแบบเครื่องมากเพราะนั้นน่ะเครื่องแกงของคั่วกลิ้งเนี่ยมันจะแบบเข้าไปในแบบ
ค่ะ
หมูสับที่มันร่วนๆเลย มันจะแบบทานกับข้าวนี่คือเด็ด
อร่อยมากจริงคุณแม่สอนหนูทำหน่อยได้ไหมคะ
เอาอีกแล้วคุณใบเหลียงเมื่อกี้ผมทานก็ดีมากเลยนะ
เนาะ เป็นไงคะ
คือมันเป็นเมนูที่แบบเหมือนแบบทานง่ายๆครับทั้งครอบครัวได้เลยครับจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกเล็กๆก็ทานได้แล้วก็รสชาติคือดีมากอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ขอแก้เผ็ดด้วยขาหมูพะโล้ก่อนเลยพวกเครื่องยาจีนต่างๆของเขานะมันจะดีมากแล้วก็คือหมูอะเขาจะตุ๋นจนแบบเปื่อยเลยเนี่ยอะ
ครับ ครับ ครับ
ต้องชิมค่ะ
เอาสิ
จะบอกว่าน้ำพะโล้ดีมากเลยอ่ะ
ครับ
คือเขาจะหอมกลิ่นแบบสามเกลอขึ้นมาเลยนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็แบบว่าเครื่องพะโล้เขาหอมมาแต่ว่าทางร้านแนะนำมานะคะว่าให้ใส่พริกไทยดำป่นไร่ทิพย์เพิ่มลงไปค่ะจะได้
อืม อืม ครับ
เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะแล้วก็หอมพริกไทยขึ้นมาด้วยนี
อืม่
คือจริงๆเขากลิ่นพริกไทยมีอยู่แล้วนะแต่แบบเพิ่มเข้าไปอีกมันจะยิ่งหอม
อืม อืมถ้าคุณในเมื่อคุณเติมมาแล้วผมต้อง
ต้องชิม
น้ำซุปนี่อันนี้ละเออ
มันจะอร่อยขึ้นเลยอ่ะ
ปึ๊บ
อืม
ลองอ่ะ
เขาโลเขาดีอ่ะ เนาะ
ขาหมูคือนุ่มละลายมากครับน้ำซุปกลมกล่อมเผ็ดร้อนนิดๆจากพริกไทยดำ
อืม
โอ้และที่ผมชอบนะครับคือแบบมันจะกลิ่นพริกไทยอ่ะมันจะมีความแบบหอมแบบฉุนแบบเหมือนแบบเตะจมูกอ่ะแล้วมันโอ้โหมันเข้ากันมากทานกับข้าวเนี่ยน้ำซุปคือดีมากเลย
ใช่ เออ ดี นี่แหละค่ะก็จะเป็นแกงเหลืองปลากระพงนะคะทางร้านเนี่ยเขาจะแล้วแต่ผักตามฤดูกาลเลยจะเป็นแบบว่า
ฮะ ครับ
ไหลบัวบ้างเป็นมะละกอบ้างเป็นแบบหน่อไม้บ้างคือแล้วแต่ผักที่จะหาได้เลยแต่ว่า
อืม ครับ อ๋อ
คือบอกได้เลยว่ายังไงเขาถึงเครื่องแน่นอน
ครับ เดี๋ยวผมขอ
อืมก็คือแบบเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไงฮะหมูผัดพริกลูกเหลียงนะครับอยู่ตรงหน้าผมเดี๋ยวผมตักให้คุณจอยด้วยแล้วกัน
อืม ขอบคุณค่ะ
ลูกเหลียงเนี่ยเหมือนสตอเหมือนกันนะ
อืมลูกเหลียงอ่ะเขาจะมีความมันกับสตอแล้วกลิ่นเขาจะน้อยกว่าหน่อยหนึ่งวะ
อืม อ่ะ ลองสิ
อืมดี
เครื่องถึงนะถึงทุกอันเลย
อ๋อ จริงแล้วคนที่ไม่กินสตอจะกินลูกเหลียงได้คุณรู้สึกป่ะคือกลิ่นเขาจะแรงน้อยกว่า
ทานง่ายมันมีความกรุบๆแบบมันๆอ่ะเมนูข้างหน้าผมดีกว่านะครับแกงคั่วกระดูกหมูครับนี่เมนูนี้นะครับเขาจะ ผัดเครื่องแกงใต้กับกะปินะครับผัดจนหอมก่อนครับจากนั้นเนี่ยเขาจะปรุงรสให้มันจัดจ้านนะครับแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปนะครับเติมน้ำจนท่วมนะครับแล้วก็เร่งไฟเป็นไฟกลางครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ย
อืม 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 อืม
จนมันงวดแล้วมันได้ที่แล้วก็ออกมาเป็นเมนูนี้เลย
อืมคือร้านเนี่ยเขาทำแบบเครื่องแกงเขาแบบเผ็ดร้อนอ่ะ
คือคนที่ love อาหารใต้นะชอบชัวร์ครับ
ค่ะ
แล้วผมไปแอบถามเคล็ดลับจากน้องมามิมาเขาบอกว่าเมนูนี้นะครับเคล็ดลับคือการควบคุมไฟให้แรงสม่ำเสมอคงที่
อืม
สำคัญมากครับทางร้านนะเขาเลือกใช้ถังเวิลด์แก๊สขนาด15กิโลกรัมนะครับไฟแรงได้มาตรฐานพลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
โอ้โหดีมากและที่สำคัญนะคะแก๊สหมดกดสั่งเวอร์แก๊สได้เลยค่ะเขาบริการส่งฟรีถึงที่เลย
ครับ อู้ ครับ แต่ว่าถ้ากลับหมดกดสั่งตรงนี้ได้เลยครับ
ไม่ต้องกดสั่งหันไปสั่งเลย
อ๋อใกล้ใกล้มากโอ้โหนี่ไม่แล้ว3
เออ
ชั่วโมงปิดแล้วนะก็ต้องเร่งนิดนึง
ใครที่ชอบอาหารใต้นะคะอยากให้มาชิมค่ะที่ร้านรสแกงใต้
ครับ
by K.ASAWIN นะคะมันดีจริงๆเนาะมันถึงเครื่องทุกเมนูเลยค่ะ
อืม อืม
ร้านอยู่ที่สีลมซอย7นะคะซอยละลายซับเนี่ยแหละค่ะเปิดตั้งแต่6โมงจนถึง9โมงเช้า3ชั่วโมงเท่านั้นค่ะเราอยู่ซอยละลายซับค่ะคุณเต๋อเราควรจะแบบละลายซับสักนิดน
ครับ อืม อืมอืม อืมครับ เอึอ
งเพราะว่ามันแบบมีร้านน่าช็อปหลายร้านมากเลยอ่ะ
อ่า
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าพาไปส่งท้ายปีกินร้านเด็ดกับน้องแต้วณฐพร ห้ามพลาดเมนูข้าวเปียกเส้นอร่อยสุดๆ ต่อด้วยร้านไก่ทอดฉ่ำๆ ปิดท้ายกับสลัดจานยักษ์เตรียมรอฟินได้เลย